สวัสดีค่ะ ดูลายมือลายเส้นกับป้าหมอมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ในคลิปเปิดตัวนะคะ คลิปแรกตอนที่1นั้นก็พูดไปแล้วนะคะ พี่น้องค่ะนะในลักษณะมือและนิ้วมือนะคะ และก็ในคลิปนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของ นะคะ นิ้วมือนะคะ แบ่งเป็น6แบบ และก็6ประเภทนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะนะเราต้องรู้ตั้งแต่เรื่องของนิ้วมือนะคะ ลายมือลายเส้นรูปของมือนะคะ จนถึงขนาดว่าในแต่ละมือแต่ละแบบนั้นเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างอย่างไรนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เขาบอกว่าการจำแนกนะคะ นิ้วมือและก็มือนั้นเนี่ยก็จะออกเป็น6แบบ6ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งมันจะแยกมาจากการที่จะดูในเรื่องของเนินในมือหรือเส้นในมือนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของนิ้วมือแล้วก็ลักษณะของมือนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนนะคะ อันดับแรกเลย ประเภทที่1นะคะจำแนกออกเป็น6ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่1นั้นก็บอกว่านิ้วมือรูปสี่เหลี่ยม หรือนิ้วทำประโยชน์นะคะ พี่น้องยกมือของตัวเองขึ้นนะคะ แล้วลองเปรียบเทียบกับนะคะ ภาพที่ป้าหมอบอกไปแต่ละประเภทนะคะของนิ้วมือ ดูว่าเรานั้นเนี่ยมีนิ้วมือตรงกับแบบไหนหรือประเภทไหนนั่นเองนะคะ ประเภทที่1นิ้วมือรูปสี่เหลี่ยมหรือว่านิ้วทำประโยชน์นะคะ ลักษณะทางกายภาพบอกว่าส่วนมากจะอยู่ในมือ เหลี่ยมนะคะ นิ้วมือจะตรง มีขนาดเท่ากันตั้งแต่โคนถึงปลายนิ้วนะคะ และปลายนิ้วก็จะดูตัดเกือบเป็นเส้นตรง หรือบางคนก็จะเป็นเส้นตรงสี่เหลี่ยม ก็มีได้นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นมือที่เรียกได้ว่าเป็นมือสารพัดประโยชน์นั่นเองค่ะ ลักษณะทางความคิดและอุดมคติ ของนิ้วรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นมือของนักปฏิบัติ ชอบทำตามคำสั่งมากกว่าที่จะคิดหรือสร้างสรรค์เองเป็นคนที่มีเหตุมีผลตรงไปตรงมา รักความสงบ ยึดมั่นในศาสนาประเพณีและศีลธรรมอันดี เป็นคนที่มีความเพียรพยายามมองการไกล รักความยุติธรรม มองประโยชน์และความมั่นคงในการดำเนินชีวิตเป็นที่ตั้ง ทำงานได้สารพัดสมกับคำว่ามือสารพัดประโยชน์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะประเภทที่2ก็คือนิ้วมือรูปกลวยหรือว่านิ้วศิลป์นั่นเองนะคะ ลักษณะทางกายภาพ ส่วนมากจะอยู่ในมือรูปกลวย นิ้วเรียวงาม นิ้วเป็นรูปกลวย ปลายนิ้วกลมมนนะคะ จะสังเกตว่าคล้ายกับนิ้วเรียว แหลม ต่างกันที่ปลายนิ้วเท่านั้น นะหากอยู่ในมือรูปกลวยด้วยจะเรียกมือประเภทนี้ว่ามือศิลปินนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในพวกของศิลปินต่างๆ นักร้องนักดาราอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่านิ้วมือรูปกลวยนะคะ ลักษณะทางความคิดและอุดมคตินะคะของนิ้วรูปกรวยชอบงานศิลปะและเป็นส่วนหนึ่งของประณีตศิลป์เป็นคนละเอียดอ่อนและอ่อนไหวแบบอารมณ์ศิลปินนั่นเองค่ะชอบความโรแมนติกเกลียดชังความเคร่งเครียดและกฎกติการักความอิสระมีแนวโน้มชอบการพนันหรือการเสี่ยงโชคอย่างไรก็ตามมักจะเป็นคนจริงจังกับหน้าที่การงานและมีเหตุมีผลมากกว่ามือแบบปลายนิ้วเรียวแหลมหากอยู่ในมือที่นุ่มและหนามากเกินไปก็มักจะเป็นคนที่มีนิสัยหมกมุ่นในเรื่องของกามนะคะพี่น้องค่ะต่อไปประเภทที่3นะคะบอกว่านิ้วมือรูปเรียวแหลม หรือว่านิ้วคนทรงนั่นเองนะคะลักษณะทางกายภาพส่วนมากจะอยู่ในมือรูปกลวยอิ่มนิ้วเรียวงามโคนนิ้วอิ่มเรียวขึ้นไปทางปลายนิ้วนิ้วเป็นรูปกลวยปลายนิ้วค่อนข้างแหลม มือที่มีนิ้วแบบนี้จะเป็นมือที่สวยเรียวงามเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มือคนทรงนั่นเองค่ะพี่น้องส่วนมากจะมีลำข้อนิ้วเรียบแต่จะมีบ้างที่มีข้อนิ้วนูนขึ้นเล็กน้อยซึ่งก็ยังดูสวยงามกว่ามือประเภทอื่นๆนั่นเองนะคะลักษณะทางความคิดและอุดมคติของนิ้วเรียวแหลมชอบและรักบทกวีเป็นชีวิตจิตใจนะคะเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษที่เข้าถึงจิตวิญญาณเข้าถึงอารมณ์ของศิลปะและจินตนาการแห่งอารมณ์ศิลปินนะคะรักความสวยความงามความสบายหรูหรานะคะมีความเชื่อและศรัทธาต่อศาสนาหรือเทพเจ้าหรืออาจรวมถึงวิญญาณและภูต มีลางสังหรณ์เป็นเลิศเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเกินไปและมักจะไม่ค่อยสู้งานไม่จริงไม่จังสักเท่าไหร่นะคะหากอยู่ในมือหนานุ่มแล้วเจ้าของมือมักจะเกียจคร้านฝันกลางวันทำอะไรตามใจตนเองหรือไม่ก็ถ้าเกิดมีปัญหากับชีวิตก็โทษในเรื่องของดวงชะตาราศีนั่นเองค่ะประเภทที่ 4 นิ้วมือข้อโปนนะคะหรือว่านิ้วนักปราชญ์นั่นเอง
ต่อไป
ลักษณะทางกายภาพมือโดยรวมจะมองเห็นเส้นเอ็นที่หลังมือนิ้วมีข้อ นิ้วโปนมองเห็นชัดเป็นมือของนักปราชญ์ลักษณะทางความคิดและอุดมคติเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในการคำนวณการใช้เหตุผลมีความสามารถทางด้านปรัชญาและอภิปรัชญามีหลักในการคิดและการกระทำชอบการตรวจสอบและพิสูจน์ความจริงที่เป็นรูปแบบหรือวิชาการมีความเชื่อและความศรัทธามากโดยการซึมซับทางศีลธรรม คนที่มีนิ้วสี่เหลี่ยมหรือ มือสี่เหลี่ยมจะไม่สนใจมากนักมีความคิดและชีวิตที่เป็นอิสระมีความสามารถชี้นำคนอื่นหรือสังคมได้อย่างเหมาะสมและเป็นมือที่มีความเพียรพยายามมีระเบียบวินัยยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีรักความจริงความยุติธรรม เป็นผู้มองการไกลและวางแผนล่วงหน้า มีความสามารถในการปกครอง ยึดหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ชอบการ เปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบระมัดระวัง ยึดความมั่นคงและปลอดภัยไว้ก่อนเป็นสำคัญ เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีและอบอุ่น รักครอบครัวและพวกพ้อง มีแนวคิดหรือมีแนวโน้มเอียงไปทาง อนุรักษ์ ยึดถือประเพณีหรือรูปแบบโบราณนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะประเภทที่ 5 สำหรับประเภทที่ 5 นะคะ เขาบอกว่านิ้วมือ รูป ใบพาย นิ้วแห่งความจำเป็นนะคะ ลักษณะทางกายภาพนั้นส่วนมากจะอยู่ในมือแบบใบพาย นิ้วมือจะเป็นรูปกลวย โคนนิ้วอิ่มเรียวขึ้นไปปลายนิ้ว แต่ตรงข้อบนสุดช่วงปลายนิ้วจะมีลักษณะใบพายหรือแบนออก เป็นมือที่สวยงามซึ่งผสมผสานระหว่างมือ นิ้วปลายแหลมกับนิ้วรูปกลวยนั่นเองค่ะพี่น้อง และมักจะมีเล็บเป็นรูปใบพายด้วยเช่นกัน ลักษณะมือและนิ้วมือแบบนี้เรียกอีกอย่างว่ามือแห่งความจำเป็น ลักษณะทางความคิดและอุดมคติของนิ้วรูปใบพาย เป็นคนที่มีจินตนาการหลากหลาย ตื่นตัวตลอดเวลาขยันขันแข็งเอาการงาน ชอบคิดชอบทดลอง บางครั้งทำไปทั้งที่ยังไม่เข้าใจดีนัก คนที่มีมือและนิ้วใบพายจะมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมาก ฉลาดเฉลียวนะคะ ตอบสนองกับการจัดการปัญหาได้ทุกสภาวะ จึงเป็นมือที่มีความคล่องตัวสูงสามารถเป็นได้ทั้งผู้คิดค้นและนักปฏิบัติและมีพลังขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่อง และทุกที่ทุกเวลาจะได้รับสมญาอีกอย่างว่ามือแห่งความจำเป็นนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไป 6 นะคะ นิ้วมือผสม หรือนิ้วสารพัดประโยชน์นั่นเองค่ะ ลักษณะทางกายภาพ นิ้วจะมีลักษณะผสมกับหลายรูปแบบ หรือมาจากหลายลักษณะของนิ้วก็ได้ แต่จุดเด่นที่สังเกตได้เช่นชัดเจนคือ เล็บมีหลายแบบในแต่ละนิ้ว อาจกลมมนจะปรากฏในนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วก้อย เล็บสี่เหลี่ยมจะปรากฏในนิ้วกลาง เล็บใบพายจะปรากฏในนิ้วนาง หรืออาจจะสลับกันอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ลักษณะทางความคิดและอุดมคตินะคะ มีอิทธิพลกับการคิดและการตัดสินใจรวมถึงการกระทำของเจ้าของนิ้ว เป็นคนที่สนใจอย่างใดอย่างหนึ่งในเวลาเดียวกันนะคะ เป็นโทษนะคะ นิ้วมือแบบนี้คือคนที่สนใจหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เป็นคนชอบเรียนรู้และศึกษาหาความรู้หลากหลาย แต่ก็มักจะไม่มีอะไรเด่นหรือพิเศษเฉพาะด้าน หากทำงานโดยทั่วไปก็จะไม่มีผลเสียอะไรกับ เป็นลักษณะดีคือชอบอาสาจิตอาสานะคะเป็นผู้รู้พอสมควรและทำได้หลายเรื่องมากแม้ผลอาจจะไม่ดีนักแต่ก็หวังผลได้แต่หากเป็นเรื่องเฉพาะทางแล้วก็มักจะไม่เด่นชัดอาจผิดพลาดเสียหายได้นะคะนี่คือนะคะประเภทของนิ้วนะคะประเภทของนิ้วซึ่งมีอยู่6ประเภทด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะ อันนี้ ฉะนั้นนะคะนี่คือพูดถึงเรื่องของนิ้วนะคะต่อไปเราก็จะมาดูในเรื่องของนะคะนิ้ว นะแต่ละนิ้วนะคะและก็ลักษณะมือจะเป็นแบบไหนนะคะพบกับคลิปต่อไปนะคะพี่น้องนะฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะ